สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวจารุวรรณ พายแสงแก้ว คุณครูโรงเรียนอนุบาลบางใหญ่ ดอนลาดตะคาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นนทบุรีเขต 2 Hi student, my name is จารุวรรณ พายแสงแก้ว I come from อนุบาลบางใหญ่ School. สวัสดีค่ะเด็กๆ หรือจะเรียกคุณครูว่าคุณครูจารุวรรณ พายแสงแก้ว ครูชื่อเล่นว่าครูบีนะคะ วันนี้
ครูบีจะมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ ในหัวข้อเรื่อง Months of the Year ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าใน1ปีเรามี 12 เดือน เราจะมีเดือนอะไรบ้างคะ เราไปทบทวนกันนะคะ ไปเรียนพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ
เดือนที่ 1 นะคะ January January สะกดตามคุณครูนะคะ J A N U A R Y January เดือนมกราคมค่ะ เดือนที่ 2 นะคะ February February สะกดตามคุณครูนะคะ F E B R U A R Y February เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เดือนที่ 3 ค่ะ March March สะกดตามคุณครูนะคะ M A R C H March เดือนมีนาคมค่ะ เดือนที่ 4 ค่ะ April April สะกดตามคุณครูนะคะ A P R I L April เดือนเมษายนค่ะ เดือนที่ 5 ค่ะ May May สะกดตามนะคะ M A Y May เดือนพฤษภาคมค่ะ เดือนที่ 6 ค่ะ June June สะกดตามนะคะ J U N E June เดือนมิถุนายนค่ะ เดือนที่ 7 ค่ะ July July สะกดตามคุณครูนะคะ J U L Y July เดือนกรกฎาคมค่ะ เดือนที่ 8 ค่ะ August August สะกดตามคุณครูนะคะ A U G U S T August เดือนสิงหาคมค่ะ เดือนที่ 9 ค่ะ September September สะกดตามคุณครูนะคะ S E P T E M B E R September เดือนกันยายนค่ะ เดือนที่ 10 ค่ะ October October สะกดตามคุณครูนะคะ O C T O B E R October เดือนตุลาคมค่ะ เดือนที่ 11 ค่ะ November November สะกดตามคุณครูนะคะ N O V E M B E R November เดือนพฤศจิกายนค่ะ เดือนที่ 12 ค่ะ December December สะกดตามคุณครูนะคะ D E C E M B E R December เดือนธันวาคมค่ะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Month of the Year นะคะว่าแต่ละเดือนเขียนยังไง แล้วก็สะกดยังไง รวมถึงความหมายด้วยนะคะ Homework for today สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน ตามนี้ค่ะ เกี่ยวกับ Month of the Year ให้นักเรียนนำอักษรมาเรียนให้ถูกต้องนะคะ ในแต่ละเดือนที่เราได้เรียนกันไปแล้วค่ะ แล้วนักเรียนอย่าลืมถ่ายภาพขณะนักเรียนนั่งทำงาน ส่งมาให้คุณครูดูนะคะ สำหรับวันนี้ คุณครู ขอลาไปก่อนค่ะ Goodbye.